สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้มาพบกับรายการหุ้นฮ้อนนะครับ ก็โอ้โห วันนี้ขึ้นมาร้อนแรงมากไม่พูดเขาไม่ได้นะครับสำหรับตัวไทยคมตัวนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยนะไทยคมนะครับ โอเค วันนี้นะครับไทยคมมีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเนี่ย นี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านจากปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยคือ ยี่สิบสอง ล้านต่อวันนั่นหมายความว่าอะไร เพิ่มขึ้นมา เจ็ด เท่านะครับ เจ็ดเอ็กซ์ เลยนะ เพิ่มขึ้นมา เจ็ดเอ็กซ์ นะครับ ก็อืมต้องมี something wrong อะไรสักอย่างนะครับนะแล้วคราวนี้เนี่ย เรามาดูกันอีกทีหนึ่งส่วนคนที่ซื้อไทยคมหวังผลตอบแทนเงินปันผลนี่ก็ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ คิว สอง ก็ดีกว่าคาดนะครับอืม Q คิว สอง ดีกว่าคาดนะ แล้วก็ อ่ะกำไรรายไตรมาสนะ Q คิว สี่ ติดลบอยู่นะครับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง กลับมาติดลบอีกแล้วนะครับ เออ ถามว่าเรื่องงบนี่คงคงไม่ได้มีอะไรนะครับ คงไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่า แต่ว่า ถ้านะครับ ซื้อมาก่อนหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราจะต่อให้เขาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ เอง แสดงว่ามันเพิ่งครึ่งวันนี้เองนะเพิ่งมาขึ้นวันนี้เอง วันนี้วันเดียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ indicator ของ TradingView ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ แนะนำให้ซื้อ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะว่าเฮ้ยถ้าจากกราฟเทคนิคแล้วเนี่ยเราจะ action ยังไงนะครับ ส่วนพวกที่เป็นพื้นฐานเนี่ย พวกข่าวพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวอลองไปดูกันเองนะครับ เพราะผมคงไม่ได้พูดถึงเนาะ จะมาพูดกราฟอย่างเดียวนะครับ โอเค ไทยคมนะครับ รอบนี้มีแนวรับอยู่ที่เท่านี้นะ แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับทำตัว sideway อยู่ในกรอบ เก้าบาทห้าสิบ ถึง สิบสี่บาทสิบสตางค์นะครับ อ่า แนวรับ ที่สอง แนวรับที่สามปึ๊บ อ่า เพราะว่าเราจะเทรดเขาเป็น long term เนาะ เราไม่ได้ดูแบบนิดเดียว เราต้องดูจาก time frame มันนะครับ อ่า แนวต้าน อ่า ตรงนี้ นะครับ แนวต้าน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ไม่ใช่ อืม นะ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็มองว่าเป็น sideway กรอบใหญ่แบบนี้ก่อน กรอบใหญ่แบบนี้เลย กรอบใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น sideway ใน sideway เออ sideway ใน sideway ใหญ่ นะครับ โอเคเนาะ เป้าหมายตรงนี้ไหมเป้าหมายตรงนี้นะ <laughs> นะครับ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ นะครับ คราวนี้มาดู time frame อืม time frame week เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเขียวแรกนะ เป็นเขียวแรก ถ้ามีเขียวที่สองก็จะเป็นลักษณะเคลื่อนที่แบบนี้นะ เนี่ยเคลื่อนที่อีกแบบนี้นะครับ ถ้ามีอีกเขียวหนึ่งเนี่ยนะพืชมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเขียวแรกเฉยๆนะ เขียวแรกเฉยๆนะครับ อืม ก็เป็นยังเป็น sideway อยู่ในกรอบ เก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง สิบสี่บาทสิบสตางค์นะครับ เออ โอเค โอ้ ขึ้นมาแทงเบอร์เริ่มเทิมเลยนะ โอเค มาดู time frame day นะครับ time frame day ก็โอเค ก็ตามนี้แหละ เนาะ time frame day ก็ตามนี้นะ กรอบอยู่ตรงนี้ กรอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แหม time frame day นี้ขึ้นมาสามารถพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ถ้าใครจะเทรดระยะสั้นนะ พรุ่งนี้ อ่า เดี๋ยวดูราคาบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้ จุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดตรงเนี้ยนะ โอเค ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยทำเหนือ สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์เนี่ยซัดได้เลยนะ เออ นะครับ เป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับสำหรับตัวไทยคมนะครับ มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบสี่บาทสิบสตางค์นะครับ สิบสี่บาทสิบสตางค์ถามว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปิดอยู่ที่เท่าไหร่ ปิด สิบสอง บาทนะครับ ปิด สิบสอง บาทขึ้นไป สิบสี่ นี่ ขึ้นไปแนวต้านเดิมก็อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออ ถ้ามันผ่านไปได้นะครับ ถ้ามันผ่านไปได้ก็จะเป็นแนวนี้อีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวบ้านไทยคมนะ เออ ไปติดบ้านปู <laughs> โอเค นะ นะ ถามว่าถ้าเข้าเทรดแล้ว ทันไหม คุณก็วาง stop loss ไว้ตรง สิบแปด วางไว้ได้ใน อี เอ ตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ คุณก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์อ่ะ เออ สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์นะครับ ถ้าคุณจะเทรดระยะสั้นนะ เข้าเทรดได้แหละ เออ แต่ว่าคุณต้องวาง stop loss ไว้ที่ สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์นะครับ นะ โอเค เราก็มาทำ spider web นะครับ แผนการเทรดระยะสั้น อ่า เนี่ยเพิ่งขึ้นมาเขียววันนี้เองนะ โอเค อืม มีแนวรับอีกตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไทยคมนะครับ ถามว่าระยะสั้นสามารถเข้าเทรดได้ไหมเข้าเทรดได้นะครับ ถ้ายืนเหนือ สิบสองบาทเจ็ดสิบเนี่ยแจมนะครับ คือทำสิบสองบาทแปดสิบไปนี่ เยี่ยมเลยนะครับ อืมนะ แล้วก็ถ้าเข้าซื้อก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์นะครับ แนวเป้าหมายคือ สิบสี่บาทสิบ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ โอเค ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับ เออตัว ไทยคมนะ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ถามว่างบได้ไหมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ขึ้นมาทางเทคนิคกับข่าวที่เขากำลังเล่นกันล้วนๆนะครับ ข่าวกำลังเล่นกันล้วนๆนะ อืมนะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ